ครับสวัสดีครับผมนายคมสันต์ แหวนนิลนะครับผู้ฝึกสอนมวยสากลยุวชนเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการชกหมัดชุดนะครับด้วยการชกหมัด 1 2 ฮุกไปที่ใบหน้านะครับ สำหรับการชกหมัด 1 2 ฮุกนะครับ เราตั้งการ์ดแล้วครับเราเช็ค balance ได้แล้วตั้งการ์ดได้แล้วนะครับ หมัดที่1ก้าวไปเลยนะครับ ต่อยตรงไปที่ใบหน้านะครับ พร้อมก้าวเท้านะครับ สันหมัด หมัดหลังพร้อมชกนะครับหมัดที่2 2นะครับไปที่ใบหน้านะครับ เท้าให้สืบตามมาด้วยนะครับส้นเท้าสะโพกบิด หมัดที่3คือหมัดฮุกแล้วฮุกไปที่ใบหน้านะครับก้าวเท้าบิดสะโพกบิดหัวไหล่ไปด้วยนะครับเห็นไหมครับหัวไหล่เราบิดไปแล้วครับหัวไหล่เราบิดไปแล้วครับ ฮุก ครับฮุกด้วยสันหมัดเห็นไหมครับสะโพกผมบิดมาหัวไหล่ผมบิดมานะครับตามองที่เป้า ส่วนมือหลังนะครับ มือหลังให้ แนบชิดป้องกัน นะครับเป็นการป้องกันนะครับปกป้องนะครับเป็นการ์ดนะฮุก นะครับเอาดูนะครับเวลาชกเราต้องสืบเท้าด้วยนะ1 2ฮุกนะครับ แบบต่อเนื่องนะครับให้เร็วนะครับ1 2ฮุกครับ1 2ฮุก นะ ต่อไปนะครับการชกเป้านะครับของนักมวยนะครับ สำหรับ นักกีฬานะครับก็เป็น แชมป์เยาวชนประเทศไทยนะครับจะเตรียมตัวไปแข่งขันที่ประเทศคาซัคสถานในการชิงแชมป์เอเชียนะครับก็คือนายฤทธินันท์นุ้ยมั่งนะครับครับ ดูครับชก1 2ฮุกนะครับปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ไป ครับ ชกด้วยหมัด1 2ฮุกนะครับปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเท้าก้าวมานะครับ1 2ฮุกก้าวครั้งนะครับปึ๊บ1 2ฮุกครับ ครับ ปึ๊บ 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 สันหมัดครับสันหมัดครับ นะครับปึ๊บ ครับสำหรับการชกหมัด1 2ฮุกก็ เพียงเท่านี้ครับครับ